เมนูง่ายๆแต่อร่อยอร่อย ขอบกรอบๆตรงกลางนุ่มๆ มีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆของผลไม้มาช่วยตัดรส เดี๋ยวในคลิปมีการอบด้วยหม้ออบลมร้อน หม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็เตาอบให้ดูค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำขนมปังแผ่นยี่ห้ออะไรก็ได้มา ใช้ช้อนกดกดกดเนื้อขนมปังตรงกลางให้บุ๋มลงไป ทำขนมปังเตรียมไว้ทั้งหมด ห้า แผ่นนะคะ ถ้าไม่อยากใช้ช้อนกดจริงๆแล้วนะ ใช้นิ้วมือกดกดกดแบบนี้ก็ได้จ้า ขนมปังที่ได้จะมีลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อน การทำหน้าขนม ใช้ไข่แดงหนึ่งฟอง ใช้ไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์อะไรก็ได้นะคะ ในคลิปนี้ป้าใช้ไข่เบอร์สอง ตีตีตีไข่เล็กน้อย เติมน้ำตาลทรายลงไป ยี่สิบสี่ กรัม หรือ สอง ช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่ง หยิบมือ แป้งข้าวโพด แปด กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ไม่มีแป้งข้าวโพด ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์แทนได้ แต่แป้งข้าวโพดจะเนียนกว่า แป้งข้าวโพดป้าใช้ตัวนี้นะคะ ตามตลาดมีขายหาซื้อไม่ยากเลย ตามด้วยนมสด สองร้อย มิลลิลิตร ใช้นมกล่องได้ นมขวดได้ หรือนมโรงเรียนแบบนี้ก็ได้ ถ้าใช้นมโรงเรียนก็ใช้หนึ่งกล่องพอดี คนคนคนจนกระทั่งแป้งและน้ำตาลทรายละลายหมด ตั้งไฟกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ แล้วคนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมข้นแล้วก็เดือด คนคนไปส่วนผสมมันจะเป็นฟองๆแบบนี้ จะดูยากนิดนึงว่าข้นหรือยัง ให้สังเกตที่ส่วนผสมแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเขาเดือดปุดปุดปุดแบบนี้ ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วลองคนคนคนต่อไปเรื่อยๆดู ฟองจะค่อยๆลดลง แล้วทีนี้เราจะเห็นแล้วว่าส่วนผสมข้นหรือยัง ดูนะคะ ถ้าส่วนผสมข้นแล้ว เราจะเห็นเป็นรอยตะกร้อแบบนี้ รอยตะกร้อคืออะไร ก็คือพอเราคนๆไปอะค่ะ เราจะเห็นส่วนผสมมันค้างเป็นแนวรอยตะกร้ออยู่แบบนี้ ใส่เนยเค็มลงไป สิบห้า กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ไม่ใส่ได้ ใช้เนยจืดได้ ใช้มาการีนได้ แล้วสุดท้ายใส่กลิ่นวานิลาลงไป เศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา แนะนำว่าควรจะใส่นะคะ เพื่อความหอม คน คน คนจนกระทั่งเนยละลายหมดและส่วนผสมเข้ากันดี พักไว้ก่อน นำผลไม้ที่ต้องการล้างให้สะอาดซับให้แห้ง แล้วหั่นเป็นชิ้นๆเตรียมไว้ อย่างบลูเบอร์รี่จะไม่หั่นก็ได้นะคะ ใส่ทั้งลูกได้ แต่อย่างกล้วยเนี่ยหั่นนิดนึงเนาะ ใส่ทั้งลูกไม่น่าได้ ตัวกล้วยจะใช้กล้วยหอมสุกกล้วยน้ำว้าสุกยังไงก็ได้นะจ๊ะ หั่นผลไม้เสร็จแล้วกลับมาที่ตัวขนมปังของเรา ป้าขนมปังตั้งทิ้งไว้มันแห้งๆเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราต้องนำเข้าไปอบอยู่แล้ว คนๆหน้าขนมที่เตรียมไว้เล็กน้อย แล้วก็ตักใส่บนหลุมของขนมปังที่เรากดไว้ อันนี้ตอนป้าตักก็เฉลี่ยเฉลี่ยแต่ละชิ้นให้เท่าๆกันนะคะ ไม่ได้ชั่งไม่ได้ตวงนะ เมื่อตักใส่จนครบทั้งห้าชิ้นแล้ว นำไข่แดงมาหนึ่งฟอง ใช้เบอร์อะไรก็ได้ป้าใช้เบอร์สองเหมือนเดิมนะ แล้วก็ตีตีให้ไข่แดงแตก จากนั้นค่ะ นำแปรงมานะ จุ่มไข่แดงแล้วก็ป้ายเบาๆลงบนหน้าของขนม ย้ำป้ายเบาๆพอนะคะ เดี๋ยวมันจะเละ ถ้าใครทาไข่แดงหนา ไข่แดงไม่พอก็ตีเพิ่มได้นะจ๊ะ ทาไข่แดงให้ทั่วบริเวณหน้าของขนม ตัวไข่แดงเนี่ยทาลงไปเพื่อช่วยเพิ่มสีสันความสวยงาม แล้วก็ช่วยเพิ่มความอร่อย เมื่อทาเรียบร้อยแล้ว นำผลไม้ที่หั่นเตรียมไว้วางลงไปตามชอบ วางเสร็จแล้วเดี๋ยวนำไปอบกันนะคะ วิธีแรกการอบด้วยเตาอบ วอร์มเตาอบให้เรียบร้อย จากนั้นนำขนมเข้าอบที่ สองร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบถึงสิบสอง นาที หรือจนกระทั่งกรอบตามต้องการ เตาใครเตามันเตาแต่ละตัวแต่ละบ้านอาจใช้ระยะเวลาในการอบแตกต่างกันนะคะ ในระหว่างที่อบสังเกตดูสีของขนมด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ครบเวลาสีของขนมโอเคแล้วก็นำออกมาจากเตาอบก่อนเวลาได้ หรือถ้าอบครบเวลาแล้วขนมยังสีไม่สวยยังไม่กรอบ ก็เพิ่มเวลาอบได้นะคะ ถัดมามาดูการอบด้วยหม้ออบลมร้อนและหม้อทอดไร้น้ำมัน หม้ออบลมร้อนและหม้อทอดไร้น้ำมันอบเหมือนกันเลยนะคะ เริ่มต้น วอร์มเครื่องให้เรียบร้อยตามคู่มือ จากนั้นนำขนมเข้าอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบถึงสิบสอง นาที หรือจนกระทั่งกรอบตามต้องการ เหมือนเดิมนะคะ เตาใครเตามัน เตาแต่ละตัวแต่ละบ้านอาจใช้ระยะเวลาในการอบแตกต่างกัน นี่คือหน้าตาขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมัน และนี่คือหน้าตาขนมจากหม้ออบลมร้อน หน้าขนมหลังจากที่เพิ่งอบเสร็จใหม่ๆ เขาจะดูฟูๆเต่งตึงเด้งดึงแบบนี้ แต่เมื่อนำออกมาแล้วตั้งทิ้งไว้สักครู่ หน้าขนมจะมีการยุบตัวลง แล้วก็จะดูย่นๆแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ป้าคะหลังจากอบแล้วทำไมขอบขนมปังไหม้ ดูสี่ชิ้นนี้นะคะ สองชิ้นบนตอนที่ป้าทำเนี่ย ป้าทาในส่วนของไข่แดงเลยมาที่ขอบของขนมปังด้วย ในขณะที่สองชิ้นล่าง ป้าทาไข่แดงแค่ตรงบริเวณหน้าของขนมเท่านั้น ไม่ได้ทาจนเลยออกมาที่ขอบของขนมปัง นี่คือเหตุผลนะคะว่าทำไมบางชิ้นขนมปังขอบไหม้บางชิ้นไม่ไหม้ เมนูนี้ทำแล้วรีบกินเลยจะดีที่สุดนะคะ ขอบขนมปังจะกรอบๆ ตรงกลางจะนุ่มๆหอมๆ ถ้าเก็บไว้ตัวขอบขนมปังจะไม่กรอบไม่อร่อยแล้วค่ะ ถัดมาต่อที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบ ห้า ชิ้น หรือว่า หนึ่ง สูตร ไข่ สอง ฟอง แปด บาท อันนี้คิดแบบไข่เต็มฟองเลยนะคะ น้ำตาลทราย หกสิบ สตางค์ เกลือ สิบ สตางค์ นมสด สิบ บาท แป้งข้าวโพด ห้าสิบห้า สตางค์ กลิ่นวานิลา ห้าสิบ สตางค์ เนย สาม บาท ขนมปัง ห้า แผ่น สิบเอ็ด บาท สิบ สตางค์ รวม สามสิบสาม บาท แปดสิบห้า สตางค์ อันนี้ยังไม่รวมค่าผลไม้สดนะ หนึ่งสูตรทำได้ ห้า ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ หก บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ย้ำอีกรอบยังไม่รวมผลไม้สดค่ะ ใครใส่ผลไม้สดลงไปกี่บาทก็บวกเพิ่มเข้าไปนะคะ อย่างเช่น ใส่ผลไม้ลงไป ห้า บาท ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ อย่างนี้เป็นต้น ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะ แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าจิปาถะอื่นๆ ป้าทำไมไม่อบเตาแก๊สให้ดู เพราะว่าลองแล้วไม่รอดค่ะ ลองอบไปประมาณ สิบสอง นาที ปรากฏว่าหน้าขนมมันยังไม่ยอมสุกอะค่ะ ในขณะที่แอบกลัวว่าก้นขนมมันจะไหม้ ก็เลยลองพลิกกลับด้านแล้วอบต่อดู ผลออกมาไม่เป็นที่น่าพอใจนะคะ สีขนมไม่ค่อยสวย แล้วก็หน้าขนมก็เละตามคาด ก็เลยไม่ได้บอกต่อวิธีนี้นะจ๊ะ สุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า